สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอกะเพราปูครับ ตั้งกระทะเปิดเตาเทน้ำมันพืช ใส่กระเทียมและพริกขี้หนูสับลงไปครับ ผัดไปเรื่อยๆจนหอมครับ แล้วก็ใส่เนื้อปูต้มแล้วลงไป ผัดคลุกเคล้ากันไม่นานครับ เพราะว่าเนื้อปูเราสุกแล้ว ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำมันหอยครับ คนเบาๆให้เข้ากันครับ อย่าให้เนื้อปูแตก เดี๋ยวจะไม่สวยงาม เติมน้ำนิดหน่อยครับ ตามด้วยใบกะเพรา ผัดไปสักครู่พอผักสลดก็ปิดเตาได้เลยครับ เตรียมข้าวสวยร้อนๆโปะลงไปครับ ปูเราซื้อมาต้มเองแกะเองครับ ใส่เยอะๆน่าทานครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ